จะทำขนมอีกแล้วค่ะ จะบวดฟักทอง พัมขิน ต้มกินแบบง่ายๆ อันนี้กะทิกับเกลือนะคะ พอดีมันเป็นกะทิผงก็เลยละลายไว้ก่อน เดี๋ยวจะเอาฟักทองลง ว้าว เยอะอยู่นะเนี่ย ปริดาจะใส่น้ำน้อยมากนะ เพราะว่าจะได้ลดการใส่น้ำตาล เพื่อนๆดูนะ ปริดาจะกินอิ่มแทนข้าว จริงๆ กินแบบไม่ต้องเบรกเลยนะ อันนี้คือชามนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลด เสียได้บ่นี้ อย่าเชื่อปริดาเด้อ พรุ่งนี้ก็กิน แต่ต้องมีวันที่กินผักเยอะๆด้วย ช่วงนี้คือรู้สึกตะบะแตกชอบกล หิวก็กินนะไม่เบรก แต่เราไม่ได้กินเป็นประจำเนาะ บื้อ อย่าไปเสียปาริดาเด้อ มากินกินพี่น้อง ปาริดาจะกินถ้วยถ้วยเล็ก เป่าไปกินไป เนาะ อ้าย สดน้ำไปก่อนพอได้อยู่พี่น้อง โอ้ยนะ หอมมากเลย คิดถึงอดีตสมัยเป็นเด็กเนาะ เพราะหน้าเข้าพรรษานี่นะ ทุกวันพระน่ะ ยายก็จะต้องทำขนมหวาน มีข้าวมีแกงมีขนมหวานไปวัด วันพระนะ แล้วยายก็จะไปนอนจำศีลอยู่ที่วัด ในในคืนวันพระเนาะ บวดฟักทองนี่แหละทำบ่อยมาก เพราะว่า มันมีอยู่ไงฮะ ฟักทองอ่ะเยอะ เรียกว่ากินกันจนเบื่อเลย อันนี้ปริดาใส่ น้ำตาลมะพร้าวด้วยนะ น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็น้ำตาลทราย น้ำตาลมะพร้าวเนี่ย เขาจะหอมอร่อย ไม่ไม่หวานแหลมเนาะ หวานหอมอร่อย น้ำตาลทรายค่อนข้างหวานแหลม แล้วต้มนี้มีกะทิมีเกลือด้วยนั่นแหละ อืม น้ำตาล ลาไปก่อนนะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ อันนี้ยังร้อนอยู่มากอยู่จ้ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า Thanks so much everyone. See you next video. Bye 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 bye.